สำหรับโจทย์ MathLV ข้อ cm79 ครับ จงหาค่าของนะครับบวกลบ root 5บวก 12i นะครับในรูป a บวก bi จริงๆแล้วอันนี้มันคือการหารากที่2นี่เอง ถ้าเรานึก concept รากที่ 2 ก่อนนะครับ ถ้าเราเจอ z กำลัง2เท่ากับสี่เหลี่ยม เราก็จะตอบ z เฉยๆ คือบวกลบ square root สี่เหลี่ยมนี่เองครับ มันคือการถอดรากที่ 2 เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้มันก็เหมือนกับอะไรที่ยกกำลัง2แล้วได้5บวก 12i อะไรตัวนั้นก็คือบวกลบ root ตัวนี้นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองกันเลยนะครับว่า z กำลัง2เท่ากับ5บวก 12i เราจะตอบ z เฉยๆเลยนะครับ ด้วยสูตรถอดรากที่2นะครับ สูตรถอดรากที่ 2 ก็ต้องหา r ก่อนนะครับ r 5 12 พีทาโกรัสได้ 13 ครับ เพราะฉะนั้นถอดรากที่2เลยครับ บวกลบทั้งหมด square root r บวก x ครับ ก็คือ 13 บวก 5 ส่วน 2 แล้วก็ตรงนี้เป็นบวกครับ ตามสูตรตรงนี้ก็เป็นบวกด้วยเช่นกันนะครับ บวกลบ square root r ลบ x ครับ 13 ลบ 5 ส่วน 2i นี่คือคำตอบเลยครับที่ใช้สูตรถอดรากที่ 2 เพราะฉะนั้นเราลองหาดูนะครับ 13 บวก 5 เป็น 18 หาร 2 เหลือ 9 ถอดรูทเหลือ 3 13 ลบ 5 เหลือ 8 หาร 2 เหลือ 4 ถอดรูทเหลือ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือบวกลบ 3 บวก 2i ครับ